สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับพระธรรมรงค์รุ่นแรกขนาดห้อยคอหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับอุดว่านเครือร้อยปลาตัวผู้ตัวเมียนะครับรูปทรงของพระธรรมรงค์นะครับก็จะเป็นรูปทรงสำหรับนะครับห้อยคอนั่นเองนะครับไม่ใช่แหวนนะครับก็นะครับถ้าใครสนใจนะครับผมก็จะมี Facebook ให้นะครับไว้ไปติดต่อนะครับสอบถามนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากสั่งจองพระธรรมรงค์รุ่นสั่งรวย หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมรุ่นแรกนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับในสมัยโบราณพระมหากษัตริย์ขอมจะมอบธรรมรงค์ให้แก่ผู้บุคคลชั้นสูงในสังคมผู้ประสบความสำเร็จในหน้าที่นะครับที่ได้รับมอบหมายเพื่อเป็นรางวัลแสดงถึงอำนาจวาสนาบารมีของบุคคลนั้นนะครับ ผู้ที่มีธรรมรงค์ไว้ในครอบครองบูชาจะคิดการสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะครับใต้ฐานนะครับจะอุดผงมวลสารเครือร้อยปลาและแบบต่างๆอุดไว้นะครับปลุกเสกทดสอบว่านเครือร้อยปลาก่อนนำมาอุดนะครับเป็นมวลสารนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นนะครับความสวยนะครับของพระธรรมรงค์รุ่นแรกขนาดห้อยคอนะครับรุ่นสั่งรวยนะครับก็จะสวยงามแบบนี้เลยนะครับด้านล่างก็จะอุดผงเครือร้อยปลาตัวผู้ตัวเมียนะครับด้านบนก็จะสามารถนะครับใช้นะครับเชือกห้อยคอได้เลยนะครับไม่งั้นก็นำไปนะครับเลี่ยมกรอบทองนะครับใช้ห้อยคอได้เลยนะครับก็ดังภาพเลยนะครับด้านล่างนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับอุดมวลสารอย่างดีเลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเนื้อนะครับ ก็นะครับถ้าใครสนใจแน่นอนนะครับผมก็จะมี Facebook ไว้ให้ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับผู้สร้างนะครับนั่นก็คือทีมงานลักพระเครื่องนะครับแล้วก็ผมก็จะมีใบรายการให้ด้วยนะครับไว้นะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากทราบว่าเหรียญ พระธรรมรงค์รุ่นนี้นะครับจัดสร้างเท่าไหร่นะครับมีเนื้ออะไรบ้างนะครับผมก็จะมีนะครับให้พี่ๆทุกคนได้ดูก่อนนะครับนี่ก็เป็นมวลสารนะครับในการจัดทำนะครับพระธรรมรงค์รุ่นสั่งรวยนั่นเองนะครับก็มวลสารเยอะเลยนะครับนี่ก็เป็นนะครับเครือร้อยป้านะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับวัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอันเป็นมงคลเลยนะครับใช้อุดนะครับใต้นะครับพระธรรมรงค์เลยนะครับถ้าใครสนใจก็ไม่ต้องห่วงนะครับมีนะครับ Facebook ให้แน่นอนไว้ติดตามนะครับไว้เข้าไปสอบถามยอดได้เลยปลอดภัย 100% นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นใบรายการนี่เลยนะครับสำหรับรายการลุ้นโชคนะครับ ลุ้นเนื้อนะครับลุ้นละ250 บาทนะครับจัดสร้างโดยทีมรักพระเครื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยใครไม่มีเฟซนะครับก็จะมีเบอร์โทรให้โทรสอบถามนะครับ ถ้าใครมีเฟซนะครับผมก็จะแนะนำนี่เลยนะครับปกรณ์ส่งทรัพย์นะครับ Facebook นี้เลยนะครับถ้าใครสนใจอยากจับจองพระธรรมรงค์รุ่นสั่งรวยรุ่นนี้นะครับก็เข้าไปใน Facebook พิมพ์ค้นหาปกรณ์ส่งทรัพย์ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็โปรไฟล์ก็ตามนี้เลยนะครับ นี่ก็เป็นนะครับใบรายการทั้งหมด ในจำนวนการจัดสร้างของนะครับพระธรรมรงค์รุ่นสั่งรวยนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมรุ่นแรกนะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ